3, 2, 1, let's go! 3, 2, 1, let's go! 3, 2, 1, let's go!
That's what I say. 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 That's what I say.
สวัสดีครับ เสาร์นี้ครับพอดี ที่แรกแพลนไว้ว่าจะไปหาลูกสาวนะลูกสาวก็อาจจะหยุดเพราะว่ามันมีพวกวันจันทร์สุดท้าย มหาลัยนะครับก็เรื่องการเรียนเขาเป็นหลักกันแหละครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับเพราะว่าของมันอยู่ในรถละ นะครับ มุ่งหน้าไปที่กาญจนบุรีครับ ขึ้น F81 เหมือนเดิมนี่แหละช่วงนี้ขึ้นฟรีก็เลยต้องมาครับใกล้ๆครับยังไม่รู้หมายครับเดี๋ยวบอกครับ ไป ลุงโต้งมาถึงมาเจอน้องหมูเนาะเขาเรียกน้องหมูเนาะครับนี่คนนางรองแล้วก็นี่ เจอน้องสองคนสายแคมครับพอดีนี่จะไปสวนผึ้งจะไปริมธารธาราหมูนางรองครับใกล้กันคนใกล้กันแถวเขาช่องตะโกขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ ก็ปักหมุดแล้วนะครับจะไปดูเขาเรียกว่า นั่ง camping นะครับ เพื่อจะดู รถไฟนะครับ ตรง แถวแถวถ้ำกระแชนั่นแหละนะครับ ชื่อว่าบ้านริมแควครับแต่ไม่ได้จองไม่ได้อะไร walk in ไปเดี๋ยวไปดูครับว่าเขาจะให้พักไหมถ้าให้พักก็ นั่นเลยโอเคครับ ถึงแล้วครับนี่บ้านริมแควยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวเขาไปดูครับ
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหัวละ200ครับนี่คือเคาน์เตอร์ของบ้านริมแควนะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดกางเต็นท์แล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับจุดกางเต็นท์นู้นนะแต่ว่าให้ดูก่อนนู่นคือ เขาเรียกว่าสะพานนะครับทางรถไฟสายมรณะตรงคำนี่ก็คือถ้ำกระแชนั่นแหละครับ นู่นนะครับเห็นคนเดินไหมนะฮะ เดี๋ยวรถไฟมาตอนไหนก็จะให้ดูครับนี่ ครับตรงนี้บริเวณ ฝนลิ่นๆนะครับมีน้องมาจากสมุทรปราการสองหลังครับ ก็เลยอาจจะใช้ศาลาหรือว่าที่ใต้ร่มไม้ใหญ่นี่แหละครับแล้วมีจุดพักครับ กางเต็นท์เสร็จพอดีครับ รถไฟผ่านเลยนะฮะนี่ ว้าบโอ้โห สุดๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะจะสวยครับ ครับ ผมตอนนี้จะ4 โมงแล้วนะครับนู่น นะครับแม่น้ำอยู่ข้างหน้าครับ ฝนก็ลินอยู่ครับก็ได้บรรยากาศเลยแหละนะครับ วันนี้เท่าที่อยู่ก็คือ3 เต็นท์กับอีกหนึ่งบ้านต้นไม้นะครับในบริเวณนี้ครับนู้น ครับบรรยากาศ นู้นครับชุดน้องที่มาจากสมุทรปราการพอดี ไม่มี tarp นะครับก็เลยแบ่ง tarp ให้น้องได้กางครับ นะครับ tarp สีออก เหลืองๆนะครับก็แบ่งปันกันไปสายแคมป์ นู่นครับก็มีล่องแพนะครับนู่น น่าจะล่องแพชมบรรยากาศนะครับนู่น ดูกิจกรรม รถไฟผ่านแล้วนะครับนี่ เขามีล่องแพเปียกครับนู่นใส่เสื้อชูชีพเอามาปล่อยแล้วก็ลอยนะครับนู่น นะครับนี่ไงนี่แพ บางคนไม่ไปก็นอนครับ นี่ครับ ช่วงนี้ประมาณ4 โมงครับไปเดี๋ยวพักลุงจะออกไปหาซื้อของมาไว้ก่อนครับ นั่งอยู่ครับมีเสียงรถไฟมาอีกด้วยนี่ มีรถไฟตอนหัวค่ำด้วย อ๋อใช่ครับนู่น ใช่ไหมครับ โอ้แน่นอนนะ มีเรือแพมีแพนู่นแพเปียกลากไปแล้วครับ ก็เหมือนคงจะลากไปปล่อยเหมือนเที่ยวแรกกันแหละดูละ นะครับไปแล้ว นะฮะ โอ้อ๋อน่าจะเป็นที่นี่แหละที่นี่มันจะมีบ้านพักมี เรือนรับรองนะครับ มีบริษัทอะไรไม่รู้เห็นเขาเขียนป้ายยินดีต้อนรับอยู่ครับ แล้วเขาก็บอกประมาณบ่าย 3 โมงกว่ากับ4 โมงให้ไปพร้อมกันเพื่อจะล่องแพเปียกนู่นครับไปละ โอ้ระยึกระยื่นเลยนู่น ครับ นี่ที่ล้างจานใกล้ๆเลยนะฮะ ห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดนะครับแต่ว่าทางเข้าห้องน้ำอาจจะเป็นหน้าฝนก็ลื่นนิดหน่อยอาจจะต้องระวัง นู่นครับก็มี ชาวบ้านนะมาหาปลาครับนี่ประมาณ5 โมงครับแต่ลุงจะไปหาซื้อ คิดว่าไปซื้อกับข้าวสำเร็จแล้วครับเราไปหาซื้อน้ำแข็งมาหาอะไรมานิดหน่อยมานั่งชมวิวกลางคืนครับ ไป เดี๋ยวกลับมาครับ แยกไฟแดงจะ มีตลาดนัดนะครับเนี่ยผมถึงย้อนมาโอเคเลยครับเหมาะตลาดนัดเล็กๆครับ ที่นี่น่ากินครับ ถ้ามาจะไฟแดงไฟแดงจะอยู่ซ้ายมือครับ ตลาดนัดที่นี่มีทุกวันเสาร์
มีจันทร์
อ๋อครับ
จันทร์พุธศุกร์เสาร์
ครับ ครับหลังจากที่ได้ก็กลับมาครับก็เป็นไก่ทอดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ซื้อขนมไปกิน กาแฟยามเช้าแล้วก็แวะร้านค้านะครับ ซื้อ กาแฟซื้อไข่ไว้ลวกกินตอนเช้าแล้วก็ มีติด มานิดๆหน่อยๆพออร่อยนะครับ เดี๋ยวลองทองไปกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดก่อน นู่นครับรถไฟครับ มาช่วง6 โมงเย็นครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็นู่นครับ มีชาวบ้านหาปลานะ นู่นครับ นะฮะ ครับตามวิถีเลยครับ นู่นครับ บรรยากาศ6 โมงครับ3 เต็นท์ครับวันนี้ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นครับนี่ นะครับนี่ บ้านต้นไม้ครับ จุดล้างจานก็มี 3-4 จุดเลยนะครับ จุดล้างจาน นะครับ ทางเดินครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องน้ำครับ ไป ครับจริงๆหน้าห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ยครับ อยากใกล้ห้องน้ำเนี่ยก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ นี่ครับอีกลานหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ครับนู่นมีชาวบ้านมาหาปลาอยู่นะครับเนี่ยไฟก็มีฮะจุดพ่วงปลั๊กแถวนี้มีหมด แล้วแถมใกล้ห้องน้ำด้วย ผมหันหลังมาก็ใช่เลยครับห้องน้ำครับ ห้องน้ำ สะอาดมากครับ อ่างล้างหน้านะครับมีที่ให้นั่งรอด้วยนะอันนี้ห้องน้ำชาย ฝั่งนู้นห้องน้ำหญิงนะครับ ผมเข้าด้านข้างห้องน้ำชายนะจากที่เดินมาด้านหน้าดูตัวฉี่ ห้องน้ำสุดยอดเลยครับ นี่สำหรับจุดกางเต็นท์นะ โอ้ครับ ฮะสำหรับบางของ นะครับ นี่ห้องอาบน้ำ ครับ มีเครื่องทำน้ำบุญด้วยสุดยอดครับ
ครับวันนี้ลุงโต้งเนาะ หลังจากเมื่อเช้าที่เจอ FC เนาะน้องหมูคนนางรองโอ้มาเจอกัน นี่ครับวันนี้เรามาเจอกับน้องนี่เจ้าของช่องฝากด้วยนะครับ หุ่นหมีหนีเที่ยวครับดูหุ่นนะครับเฟี้ยวไหมครับ พอดีครับหุ่นหมีหนีเที่ยวไดอารี่นะครับพอดีที่เนี่ยลุงมาที่แรกลุงมาคนเดียวก่อน พอเห็นจุด ที่ว่าต้องไปติดต่อนะมันหรูโพดกำลังจะหันหลังกลับก็เจอน้อง3คนเนี่ยครับนี่2คนนะฮะนี่น้อง2คน3คนนี่ แว้นมาเลย ลุงตัดที่ใจวนกลับพอวนกลับเปิดจกถามกันก็เลยทริปนี้ได้ครับ3เต้นครับนี่ นะครับมิตรภาพสายแคมป์ครับผมขอบคุณครับ ครับนี่คือมิตรภาพสายแคมป์นะครับ แล้วก็นั่งมานั่งคุยกันน้องผู้หญิงก็เรียก ไม่เรียกป๋าแล้วต่อไปนี้เขาต้องเรียกลุงแล้วพอในช่องเป็นลุงโต้งครับ ครับ นั่งกันอยู่มี เจ้าถิ่นมาหาครับ อันนี้จะเป็นโคราชบ้านเองเขาก็เรียกแมงคามตัวผู้โดยมีเขา ครับแต่จะเป็นคนเหนือก็เรียกอะไรนะ ด้วงเนาะ นะครับ ตอนนี้ประมาณจะ3 ทุ่มแล้วนะครับไปอาบน้ำนะครับก็เดี๋ยวจะพักจะเขานอนเพราะว่าลุงเช็คอากาศนะครับตอนนี้ตอนที่นั่งอยู่เนี่ยประมาณจะ3 ทุ่มใน26 องศาครับแต่เปิดพัดลมเหล็กในแผ่วๆเนี่ยเย็นสบายแล้วเขานอนนะครับอากาศจะลดลงอยู่ที่25 องศาเนี่ยประมาณสัก4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มหลังจากนั้นก็ลดไปติดที่23 องศาช่วงตี 5ครับแล้วก็พรุ่งนี้ช่วง7 โมง8 โมง9 โมงนี่อยู่ที่26 องศาพรุ่งนี้ถ้าที่เช็คเนี่ยอากาศจะอยู่ที่31 องศาช่วงบ่ายโมงถึงเที่ยงยังอยู่ที่29 องศาครับ นะครับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับวันนี้ลมนิ่งอาจจะเจอหมอกครับพรุ่งนี้เช้าผมก็ดูบรรยากาศยามเช้ารถไฟยามเช้าครับ พูดไหนครับ สวัสดียามเช้าครับ ตี 5:57 นาทีนะครับ ตื่นเพราะว่าเสียงรถไฟในรอบ6 โมงครับ ฟืบ รถไฟไปเที่ยวแรกแล้วไม่ทันซ้ำ ไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ ถ่ายบรรยากาศหน้าห้องน้ำไม่เห็นครับยามเช้า สวยๆ
เค้กกล้วยหอมกาแฟวันนี้เอาง่ายๆครับ แล้วก็เตรียมไข่ลวกครับ ต้มน้ำร้อนนะครับ ครับนั่งกินกาแฟอยู่กำลังรอกินไข่ลวกครับ ได้ยินเสียงแล้วครับหลังจากเมื่อเช้าตื่นไม่ทัน นะครับ เมื่อเช้าตื่นไม่ทัน ครับ หลังจากเห็นเมื่อวานแล้วนะครับ ดูยามเช้าครับแต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาแต่เช้าเหมือนกันนะ ถ้าจะเห็นเดินประมาณ3กลุ่มนะครับ นี่ครับเช้าๆครับก็มี ชาวประมงหรือว่าชาวบ้านหรือว่าเป็น เรือ ออกหาปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอ้หลังจากรถไฟผ่านเมื่อกี้ครับคนมาเพียบเลยคราวนี้ นะครับ ครับ เสร็จแล้วไปไหนต่อคืนนี้ไปไหนต่อ อีตอง ไปถ้ำกระแสแล้วก็คืนนี้นอนอีตองใช่ไหม โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับโอเคไว้เจอกันเผื่อมีโอกาสเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีลูก สวัสดีครับ น้องๆก็ไปแล้วนะครับ หุ่นมีหนีเที่ยวครับ หรือว่าน้องแอร์ครับตอนนี้ลุงก็เริ่มเก็บ ที่นอนเอามาตากนะครับแล้วก็ นะครับเข้าหาแดดนะครับแห้งแล้วก็จะเริ่มเก็บครับ ครับตอนนี้เต็นท์แห้งเรียบร้อยแล้วครับก็นั่งนู้นครับดูบรรยากาศครับนักท่องเที่ยวก็เดินเที่ยวตลอดนะครับ เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับยังตากไว้ส่วนหนึ่งจริงๆแห้งแล้วครับแต่ก็ตากไว้จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาครับไปถึงก็เก็บเข้าชั้นเข้าที่เลยครับผมเดี๋ยวสักพักจามน้ำก่อนครับ เรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้ EP นี่ครับที่บ้านริมแควครับ ครับสำหรับ EP นี่ครับเก็บเต็นท์เก็บอะไรเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามครับฝากกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเลยเด้อครับเด้อ ครับสำหรับ EP นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยครับผมสวัสดีครับ